สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีกับฟอร์มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาเล่นเกมอะไรดี เดี๋ยวเราไปเล่น Opera Dynasty ละกันนะคะ ก็เป็นเกมราชวงศ์งิ้วนะคะ เกมตัวนี้ก็ เปิดตัวมาแรกๆค่อนข้างที่จะจ่ายสวยมากๆค่ะ ว้าว มาเดี๋ยวเรามาซื้อฟีเจอร์ที่ 150 จริงมันซื้อที่ 75 บาทได้นะคะ มาดูว่าการซื้อครั้งแรกเนี่ยธงฟีเจอร์จะมาเยอะไหม เดี๋ยวใจเย็นค้างเพื่อ อะไรอ่ะ ซื้อเร็วไปเหรอ เดี๋ยวเรา reload 1อัตราค่ะ น่าจะซื้อเร็วเกินไปนะคะ เข้ามาแล้วก็ซื้อเลย ก็ได้ธงมาประมาณนี้10รอบฟรีเกมค่ะ ธงเยอะธงน้อยมันก็สำคัญนะคะ แต่สำคัญที่สุดคือธงฟีเจอร์ระหว่างรอบหมุนนะคะ มาแล้ว1ค่ะ ธงฟีเจอร์นะคะ1ธงจะเพิ่มการหมุน1ครั้ง แล้วก็สีแดงจะเคลียร์ตัวถูกแล้วเอาตัวแพงไว้นะคะ ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนเนี้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะธงแดงมาอีกรอบค่ะ
2倍，
มาค่ะ โอเค
4倍，
ไม่เชื่อมค่ะ โอเค ต่อไปนะคะธงน้ำเงินก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ จะเพิ่มตัวฟีเจอร์1รอบนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Y ล็อกแบบนี้นะคะ
2倍，
แถว3บ่งชี้กูเลย โอเค โอ้ยขอโทษสำหรับคำหยาบคายนะคะ
4倍。
โอเคมา33บาทค่ะ ซื้อไป150ธงสำคัญที่สุดนะคะ เพราะมันจะได้ตัวคูณ ถ้าคอมโบแล้วมันไม่มีธงนะคะ มันก็จะแค่แบบ จ่ายเฉยๆอะ จ่ายก็ตามรอบปกติไปนะคะ มันไม่ได้ตัวคูณนะคะ ส้มจะลอยไหมวะเนี่ย
2倍，
12 24
4倍。
โอ้โห ทำไมอะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ธงฟรีเกมไม่มาด้วย เฮ้ย ธง ไอตัวบ้าเอ้ย มา มันยังจ่ายอยู่นะคะ เหมือนธรรมดาดันจ่ายเฉยอะ มาเบ็ด10 บาทค่ะ ถ้าฟีเจอร์ลงเองก็คุ้มไป ก็ดีนะ <laughs> ถือว่าจ่ายได้อยู่ โอเค มาติดเทอร์โบแล้วกันจะได้เร็ว แก้มือกันรอบหน้าละกันนะคะ เอาเฮ้ยเหลือ9บาท น่าสงสารจังเลย โอ้โห ได้วายมา <laughs> 9บาทของฉัน โอ้โห ได้มา100นะคะ โอ้โห ได้มาอีก18บาท ค่ะ ดีไปแล้วค่ะ ที่เบส3บาทจ่ายมา100กว่าบาท เออ บ้าจริงๆนะ อ้าว ได้ฟีเจอร์เฉยเลย เบ็ด10บาทซะด้วยนะคะ โอเคค่ะ อุ้ยเปิดตัวมาหมุนแรกก็ ถ้าซื้อฟีเจอร์นี่ประมาณก็ 1,000 บาทนะคะ ป้าวะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาเช็คอีกรอบนึง นี่ตัวคูณมาแล้วค่ะ
5倍。
เจต้องมาไม่มานะคะ ไม่เป็นไร เราลุ้นในรอบหน้า โอ้โหธงแดง2ธงค่ะ เอก็มานะคะ เด็กน้อยค่ะ สีแดงนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เหลืออยู่6 บาทนะ
2倍，
เกมมันพลิกนะคะ
2倍，
อย่าแป๊ก เอ้ย รองเท้าต่อค่ะ รองเท้าโคตรเยอะ
倍，
40 บาท
6倍。
แดงต่อ เฮ้ย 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 โอเค รางวัลก้อนโตนะคะ 292 บาท เหลืออีก6รอบ free spin นะคะ หวังว่าจะได้หลายๆธงหน่อยนะ 3 ที่ ขอธงหน่อยค่ะ เจมาไหม อุ้ยสวยค่ะ เต็มแผง ถ้าเป็นแบบนี้จังหวะที่มีรอบฟีเจอร์นะ มีตัวธงนะคะ จะได้ค่อนข้างเยอะมากๆ เด็กน้อยอะ คอมโบจ่ายเข้าไป จาก6บาทนะเนี่ย เออ จริง โอเค อีก2รอบ free spin ค่ะ ธงน้ำเงินมาแล้วนะคะธงน้ำเงินจะเพิ่ม free game 1 free game แล้วก็ล็อกตัว Y
2倍。
โอ้โห คูณ2ไปดิ
4 倍。
คิว ยังไม่มานะลุ้น
5倍。
เฮ้ย น่าจะ combo ทำไมอะยังไม่ถึงคูณ8สักรอบเลยนะคะ และอีก1หมุนค่ะ ขอธงสัก3ธงอะมาเปล่า โอเค ไล่จาก6บาทมาก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ได้อยู่ ปัด50บาทออกแล้วกันค่ะ ไม่ชอบเหลือเศษ อ้าวธงน้ำเงินมา ล็อกสวยซะด้วย เจมาค่ะ โอ้โห มาขอปัดออกนะคะ แป๊บเดียว โอเคค่ะ เราเหลือไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ800บาทค่ะ ทุน100ถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ก็เป็นเกมพลิกแบบพลิกได้แบบ น่าสนใจ ใครสนใจอยากเล่นก็ไปหาลองเล่นกันได้นะคะ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มรากี้ทำมนทาม คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาเท่านี้สวัสดีค่ะ